OnePlus เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ผมชอบมากนะครับ แต่
ขอร้องนะ OnePlus อย่าแก้ตัวกับ OnePlus ACE เรื่องความร้อนได้ปะ สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับเกี่ยวกับสาวกของเจ้า OnePlus นะครับเจ้า oneplus ACE หรือว่า oneplus สิบ อาร์ เนี่ยตอนนี้เนี่ยก็มี leaks นะครับแล้วก็ข้อมูลล่าสุดเนี่ย หลุดออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะใส่ข้อมูลทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับ เผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็ เรื่องนี้นะครับต้องขอบคุณทางเว็บไซต์เว่ยโป๋นะครับเขามีการรายงานว่าตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว oneplus ACE เนี่ยนะครับก็เกิดเรื่องของความร้อนมากขึ้น คือต้องเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยทางอินเดียเนี่ยนะครับเขาก็เริ่มที่จะวางขายเจ้าตัว oneplus สิบ อาร์ เนี่ยไปเมื่อวานนะครับแล้วก็ส่วนคนจีนเนี่ยก็จะได้ใช้เจ้า oneplus ACE นะครับเพราะว่ามันก็คือตัวเดียวกันแต่ว่าเป็นการรีแบรนด์แล้วคิดดูว่าที่จีนเนี่ยทางเว็บไซต์นะครับ Sina Finance เนี่ยก็เริ่มมีการออกมาแล้วว่าเฮ้ยผู้ใช้เจ้าตัว oneplus ACE เนี่ยนะครับเริ่มที่จะรู้สึกถึงอาการของ overheating ของเจ้าตัวมือถือตัวนี้แล้ว แล้วไม่ใช่คนเดียวไง user คนนี้นะครับเขามีการบอกว่าเขาเล่นเกมไปแค่ หนึ่ง ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับแล้วก็เจ้าตัวความร้อนของแบตเตอรี่เนี่ยมันขึ้นสูงขึ้นมาถึง สี่สิบสามจุดห้า เซลเซียสนะครับแล้วก็ไปวัดที่ความร้อนของ ซี พี ยู เนี่ยมันก็ขึ้นสูงขึ้นมาถึง สี่สิบหกจุดห้า เซลเซียสเลย ใช่ป่ะ ใช่ ประกอบกับคลิปของทางเว่ยโป๋ user คนหนึ่งเนี่ยนะครับเขาก็มีการใช้เจ้าตัว oneplus ACE เหมือนกันนะครับแล้วก็มีการวัดเจ้าตัวแบตเตอรี่แล้วก็ record นะครับเจ้าตัววิดีโอไว้เลยนะครับเจ้าคือคือเจ้าตัวแบตเตอรี่เนี่ยอุณหภูมิของมันขึ้นมาสูงถึง สี่สิบสี่จุดหก เซลเซียสนะครับแต่เมื่อเราไปวัดเจ้าตัวความร้อนของ ซี พี ยู เนี่ยมันขึ้นมาถึง หกสิบจุดสี่ เซลเซียสบ้าไปแล้ว MediaTek คือไม่ใช่แค่ สองสาม user เท่านี้นะครับ ในเว่ยโป๋ตอนนี้เนี่ยยอดฮิตมาก ๆ นะครับ ถือว่าติด แฮชแท็กเกือบขึ้นอันดับหนึ่งเลยนะครับ ก็คือเขาจะแฮชแท็กว่า OnePlus phone so hot that burns in hand อันนี้คือแปลอังกฤษให้แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดภาษาจีนเนี่ยมันก็จะเป็นอีกภาษาจีนนะแต่ประเด็นเนี่ยมันอยู่ที่ว่า OnePlus เองเนี่ยเขามีการตอบกลับเหมือนกันนะครับของ ผู้ใช้ oneplus ACE นะครับผ่านทางเว็บไซต์ของ Sina Finance เหมือนกันนะครับว่าเฮ้ยผู้ใช้คนนี้เนี่ยที่เขาเล่นเกม Genshin Impact มานะครับประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็อุณหภูมิเนี่ยมันขึ้นสูงถึง สี่สิบสอง กว่าเซลเซียสนะครับอาการร้อนที่มือมากๆ จนเขาคิดว่าเฮ้ยมันเป็นในเรื่องของ quality control หรือเปล่า หรือว่าไอ้เจ้าตัวมือถือที่เขาได้มาเนี่ยมันเกิดมีตำหนงตำหนิหรือเปล่า หรือว่ามันร้อนผิดปกติหรือเปล่า แล้วรู้ไหมว่า OnePlus เนี่ยเขาตอบกลับมายังไง เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติของการเล่นเกมแล้วก็มันก็เกิดความร้อนบ้าหรือเปล่า ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปไม่ต้องย้อนกลับไปก็ได้นะครับ ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัว Poco นะครับ เอฟ สี่ จี ที ที่เพิ่งเปิดตัวมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าไปเช็คข้อมูลดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยการจัดการความร้อนของเขาเนี่ยเทพขึ้นมากๆนะครับ คือเขาเรียนรู้จากสิ่งที่ผิดพลาดนะครับ แล้วก็เอามาปรับปรุงแก้ไขจริงๆชิป ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นเรือธงที่มันร้อนกว่าตัวนี้อีก ตัวนี้เนี่ยใช้เป็นชิป MediaTek Dimensity แปดพันหนึ่งร้อย Max ถือว่าเป็นชิปตัวแรกแหละนะครับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยมันก็ต้องควบคุมความร้อนได้ดีกว่านี้ป่ะ นั่นคือสิ่งที่ OnePlus ที่เขาจะพูดนะครับ คือเขาจะบอกว่าไอ้เรื่องความร้อนเนี่ย overheat แบบนี้มันเป็นเรื่องปกติ มันไม่ใช่ป่ะครับพี่น้อง ก็ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรามารอดูว่าทาง OnePlus เนี่ยเขาจะออกมาแก้ไขในเรื่องของซอฟต์แวร์ยังไงบ้างนะครับสำหรับคนไทยเนี่ยก็รออีกสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าเจ้าตัวจีนเนี่ยก็คือ oneplus ACE เนี่ยนะครับเขาเปิดตัวที่จีนไปในวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับที่ผ่านมาดังนั้นเนี่ยคนจีนเขาได้ใช้ก่อนพวกเราอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของทางอินเดียเนี่ยเขาก็เปิดตัวไปเมื่อในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ป่ะวะ ยี่สิบแปด เมษายนนะครับ แล้วเขาก็เพิ่งได้ใช้กันเมื่อวานนี้เองนะครับ ที่เพิ่งจะวางของวางขายกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับสำหรับคนไทยเนี่ยก็อยากให้เขาแก้ไขในเรื่องของซอฟต์แวร์หรือว่า overheating นิดนึงนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ทุกคนคิดว่าเจ้าตัว OnePlus ACE หรือว่า oneplus สิบ อาร์ เนี่ยน่าสนใจมากแค่ไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้ วันนี้ถือว่าเป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็หรือแล้วก็แชร์ subscribe แล้วไว้เจอกันในคลิปหน้าวันนี้เสริญๆนะครับ ก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมใส่หน้ากากด้วยแล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับทำไมตัวนี้มันดันไม่ร้อนเนี่ยเข้าใจไหมแต่ว่าไอ้ตัว OnePlus สิบ อาร์ หรือว่า oneplus ACE เนี่ยมันร้อนมากเลยอะ